อย่าฝืนเพ่งเข้าหาแว่นที่ไม่ใช่แว่นที่ออกแบบเฉพาะบุคคลสำหรับตัวท่านเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมปรมาจารย์โบบิผู้เชี่ยวชาญด้านเลนส์แว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะ3มิติเฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวด วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการปรับตัวเข้าหาแว่นที่ไม่ใช่ ยิ่งเพ่ง ยิ่งเบลอ ยิ่งปวดหัว ยิ่งล้า ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ด้วยการใช้เลนส์แว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะ ไอซอพติก3มิติเฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวด คนเรามองดูด้วยตาแต่มองเห็นด้วยสมอง ถ้าภาพที่ไปตกที่จอประสาทตาไม่พอดี สมองก็จะฝืนเพ่ง มีการเปลี่ยนแปลงของระบบการเพ่ง ปรับความโค้งของเลนส์แก้วตา ในภาวะการฝืนเพ่งดังกล่าว ก็จะทำให้เกิดอาการล้าได้ง่าย ถ้าต้องฝืนเพ่งติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน อันนี้เกิดจากแว่นที่ไม่ได้ออกแบบเฉพาะบุคคล อย่าฝืนเพ่งเข้าหาแว่นที่ไม่ใช่แว่นที่ออกแบบเฉพาะบุคคลสำหรับตัวท่านเลยครับ ที่ ISOPTIK เราสามารถที่จะสร้างแว่นตาเฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวดให้กับผู้ใช้แต่ละคน ได้ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่สนุกสนานกับการใช้ชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทำงานได้เร็วขึ้น แต่เหนื่อยน้อยลง สมองมีพลังไปทำเรื่องอื่นมากขึ้น อย่าเอาสมองไปใช้ในการเพ่งเลยครับ วันนี้ผมปรมาจารย์โบบิขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ